คุณเคยเจอความสัมพันธ์แบบหนึ่งไหมครับที่มันทำให้คุณรู้สึกว่าชีวิตคุณน่ะตอนอยู่คนเดียวอ่ะมันเคยมีความสุขมากกว่านี้แต่พอมีไอ้คนคนนี้เข้ามาในชีวิตคุณน่ะคุณรู้สึกว่าชีวิตคุณมันกลับมีทุกข์มากกว่าสุขแล้วคุณก็รู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนหาเรื่องใส่ตัวเลยเหมือนชีวิตเราดีอยู่แล้วอ่ะแต่ก็ไปรักคนคนหนึ่งแล้วก็ทำให้ตัวเองเนี่ยมีความทุกข์เฉยเลยแต่ประเด็นคือต่อให้คุณรู้แบบนี้แล้วอ่ะคุณก็ไม่สามารถเดินออกมาได้ต่อให้ใจคุณอยากจะออกและเดินออกมาสุดท้ายคุณก็เดินออกมาได้ไม่นานก็กลับเข้าไปใหม่ทั้งๆที่รู้นะว่ามันแย่ความสัมพันธ์นี้มันไม่ดีมันทำให้เราไม่มีความสุขแต่ทำไมนะเราถึงเดินออกมาไม่ได้สักทีคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังเจอปัญหาแบบนี้อยู่ไหมครับถ้าหากว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังเจอปัญหาแบบนี้อยู่คลิปนี้จะช่วยให้คุณเข้าใจสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับคุณและมันจะช่วยให้คุณสามารถเดินออกมาได้ครับถ้าหากว่าคุณดูคลิปนี้จนจบและคุณสามารถเอาสิ่งที่ผมพูดไปประยุกต์ใช้กับตัวเองได้คุณจะสามารถเดินออกมาได้ครับเหตุผลข้อที่หนึ่งครับที่ทำให้คุณไม่สามารถเดินออกมาจากเขาได้ก็เพราะว่าคุณเสพติดการอยู่กับเขาครับคำว่าเสพติดเนี่ยครับมันหมายความว่าคุณอยู่ด้วยและคุณรู้สึกว่าคุณมีความสุขถึงแม้ว่ามันจะมีอะไรแย่ๆเข้ามาแต่คุณก็รู้สึกว่าคุณขาดเขาไม่ได้ซึ่งผมต้องบอกก่อนนะครับว่าไอ้ความสุขเนี่ยครับมันคนละเรื่องกับการที่เขาเป็นคนดีหรือไม่ดีนะครับคุณอาจจะอยู่กับคนที่ไม่ดีแล้วมีความสุขก็ได้หรือคุณอาจจะอยู่กับคนที่ดีแต่ไม่มีความสุขก็ได้มันมีการศึกษาอันนึงครับเขาบอกว่าการที่เราเสพติดความรักเนี่ยมันเทียบเท่ากับการที่เราเนี่ยเสพติดสารเสพติดเลยคุณเคยเห็นคนติดยาใช่ไหมเขาติดกันขนาดไหนนั่นอะความรักอะมันติดได้เท่าแบบนั้นเลยเพราะฉะนั้นมันจึงไม่แปลกครับที่เราจะมองข้ามสิ่งแย่ๆไปถามว่าคนเหล่านั้นรู้ไหมว่ายาเสพติดเป็นสิ่งไม่ดีรู้แต่ทำไมถึงยังเสพต่อไปทั้งที่รู้ว่ามันแย่เพราะอะไรเพราะความสุขไงครับคุณเริ่มเห็นภาพชัดขึ้นหรือยังว่าตัวคุณก็กำลังเสพติดความรักอยู่ทั้งที่รู้ว่ามันไม่ดีแต่คุณก็ยังอยู่ตรงนั้นและสิ่งนี้แหละครับมันเลยทำให้คุณไปไหนไม่ได้เพราะคุณยังคงยึดติดกับความสุขเดิมๆนั้นอยู่เพราะฉะนั้นถ้าคุณกำลังเป็นแบบนี้อยู่ครับคุณกลับมารักตัวเองคุณต้องเชื่อว่าคุณสามารถหาความสุขในแบบของคุณเองได้โดยที่ไม่ต้องมีเขาก็ได้มันใช้เวลาครับแต่ว่าคุณจะทำได้และข้อที่สองครับก็คือคุณต้องให้เวลาตัวเองครับคุณไม่จำเป็นต้องรู้สึกแย่กับตัวเองนะครับถ้าหากว่าคุณจะอ่อนแอบ้างคนเราอะครับต่อให้เข้มแข็งแค่ไหนเนี่ยก็ไม่สามารถเข้มแข็งได้ตลอดเวลาการอ่อนแอบ้างมันเป็นเรื่องปกติครับคุณไม่จำเป็นต้องรู้สึกแย่กับตัวเองคุณสามารถเจ็บได้คุณสามารถร้องไห้ได้ครับแต่สิ่งสำคัญคือคุณต้องบอกกับตัวเองว่าคุณจะไม่จมกับความทุกข์และความโศกเศร้าแบบนี้ไปนานและคุณต้องบอกตัวเองว่าคุณคู่ควรกับชีวิตที่มีความสุขย้ำกับตัวเองทุกวันครับว่าคุณต้องทำมันได้คุณต้องผ่านมันไปได้ถึงแม้มันจะยากถึงแม้มันจะฝืนถึงแม้มันจะทรมานแต่คุณจะทำมันได้ย้ำกับตัวเองทุกวันคุณไม่ต้องคิดอะไรมากหรอกครับคุณแค่คิดว่าวันนี้คุณดีกว่าเมื่อวานหรือยังถ้าดีกว่าคุณก็ภูมิใจกับตัวเองได้แล้วครับคุณไม่จำเป็นต้องฟื้นตัวไวขนาดนั้นแค่ดีกว่าเมื่อวานก็พอแล้วและข้อที่สามครับก็คือคุณต้องเดินไปข้างหน้าครับคุณไม่ต้องคิดครับว่าอดีตที่ผ่านมาสิ่งที่คุณตัดสินใจไปแล้วคุณตัดสินใจผิดพลาดไหมสิ่งที่คุณทำไปแล้วคุณทำอะไรผิดพลาดไปหรือเปล่าหรือไม่ว่าจะเป็นภาพจำดีๆอดีตอันแสนหวานที่คุณกับเขามีร่วมกันมารอยยิ้มของเขา สัมผัสของเขาเสียงของเขาการกระทำของเขาทุกอย่างคุณทิ้งมันไว้ข้างหลังให้หมดสิ่งที่คุณควรโฟกัสและควรคิดอยู่เสมอก็คือคุณจะทำยังไงให้คุณเนี่ยมีความสุขในทุกๆวันหลังจากนี้นี่คือการเดินไปข้างหน้าครับอะไรคือสิ่งที่คุณอยากจะทำแล้วยังไม่ได้ทำเป้าหมายอะไรในชีวิตที่คุณยังทำไม่เสร็จคุณไปคิดทบทวนตรงนี้ให้ดีว่าชีวิตคุณต้องการอะไรและโฟกัสแต่สิ่งที่คุณต้องการและข้อที่สี่ครับคือคุณต้องตัดสินใจให้เด็ดขาดครับคุณเชื่อไหมครับในวันที่คุณตัดสินใจเดินออกมาในวันนั้นน่ะคุณตัดสินใจคิดแล้วคิดอีกเป็นร้อยๆครั้งทบทวนแล้วทบทวนอีกไม่รู้ตั้งกี่รอบและสุดท้ายคุณก็ตัดสินใจเดินออกมาจากจุดๆนั้นแต่สิ่งที่ทำให้คนเราตัดสินใจไม่เด็ดขาดนั้นเพราะเรามักพ่ายแพ้ต่ออารมณ์ครับคุณอาจจะเจอสิ่งกระตุ้นบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณคิดถึงเขาคุณอาจจะเหงาคุณอาจจะเจ็บปวดคุณอาจจะต้องการความรักและแน่นอนครับเมื่ออารมณ์มันเข้ามากระทบจิตใจคุณมันก็ทำให้คุณหวั่นไหวต่อสิ่งที่คุณตัดสินใจไปแล้วได้เพราะคนเราเนี่ยครับคุณเชื่อไหมเก่งมากเลยนะเรื่องการหาข้ออ้างให้ตัวเองเนี่ยถึงแม้ว่าจะรู้นะว่าสิ่งนั้นไม่ดีอ่ะแต่เรามักจะหาข้ออ้างให้ตัวเองคิดถูกที่จะทำสิ่งที่ไม่ดีเหล่านั้นยกตัวอย่างเช่นการกลับไปหาคนไม่ดีอย่างเงี้ยคุณก็มักจะหาข้อแก้ตัวว่าอ๋อเพราะฉันรักเขาไงฉันถึงต้องกลับไปหาเขาแต่ความจริงคุณอาจจะแค่เหงาก็ได้คุณไม่รักเขาแต่คุณหาข้ออ้างให้มันดูสมเหตุสมผลกับสิ่งที่คุณทำลงไปไงเพราะฉะนั้นครับถ้าหากว่าคุณเริ่มเป๋เมื่อไหร่กลับไปข้อหนึ่งใหม่คุณวนเวียนอยู่แบบเนี้ยหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ผมเชื่อครับว่าการที่เราตัดสินใจตัดใครสักคนออกจากชีวิตนะครับมันเป็นเรื่องที่ยากครับมันเป็นเรื่องที่สับสนวุ่นวายและมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกแย่กับตัวเองบ้างในบางครั้งรู้สึกอ่อนแอรู้สึกเหงารู้สึกอะไรก็แล้วแต่มันคือความรู้สึกในด้านลบที่เยอะมากๆครับแต่ผมอยากให้คุณรู้ไว้อย่างหนึ่งครับว่าคุณเก่งมากๆแล้วครับที่คุณเลือกที่จะรักตัวเองและเดินออกมาจากความสัมพันธ์แย่ๆแบบนั้นถึงแม้ว่าคุณจะรู้ว่ามันยากและคุณเชื่อผมเถอะครับว่าสิ่งที่เราตัดสินใจจากการที่เรารักตัวเองอ่ะมันไม่มีวันทำให้เราเสียใจครับเพราะสุดท้ายเราก็ได้ทำสิ่งที่มันดีกับตัวเราที่สุดเพราะคนที่อยู่กับเรานานที่สุดไม่ใช่คนอื่นครับแต่เป็นตัวเราเอง ผม Chong Charis ครับ